วันนี้อยู่ประเทศไหนครับอาจารย์
ครับผมผมกลับมาอยู่ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียเรียบร้อยแล้วนะครับครับ
เออ อันนี้ใส่ใส่เสื้อผ้าอันนี้เป็นสไตล์ของอินโดด้วยใช่ไหมครับผ้านี้
ไม่ไม่นี่ก็เสื้อผ้าไทยนี่แหละครับอ่าฮะ
อ๋อเหรอครับแล้วมีความใกล้เคียงกันเนาะ
ใช่จริงๆแล้วเรื่องของผ้าเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยครับมันเป็นวัฒนธรรมร่วมนะครับเส้นของประเทศเนี่ยมันมาทีหลังใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเรามีเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมพวกนี้ที่มันเชื่อมโยงกันมาก่อนหน้าที่จะมีเส้นเขตแบ่งประเทศครับเพราะฉะนั้นเอ่ออย่าได้ไปถือครับว่าอะไรมันเป็นของเราอะไรมันเป็นของเขาจริงๆมันก็เป็นของรวมๆของคนที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ร่วมกันทั้งสิ้นครับ
ฮะ อ๋อ ครับผมแล้วเรื่องของอ่าอ่า birthday ครบปีที่ห้าสิบหกนี้เป็นไงครับอาจารย์ครับ
โอ้จริงๆแล้วช่วงนี้เองเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่ามีนักวิชาการนะครับมีนักสังเกตการณ์นะครับจำนวนมากเลยเนี่ยนะครับก็เริ่มเขียนบทความที่เกี่ยวข้องกับ วาระของ ASEAN ที่จะเดินหน้าสู่วัน ASEAN นะครับวัน ASEAN ก็คือวันที่แปดสิงหาคมนะครับเพื่อที่จะรำลึกเหตุการณ์เมื่อห้าสิบหกปีที่แล้วนะครับแปดสิงหาคมปีหนึ่งเก้าหกเจ็ดนะครับที่ห้าประเทศเนี่ยได้มารวมกันเพื่อที่จะ เพื่อที่จะสร้างเอ่อเพื่อที่จะสร้างเขาเรียกว่าอะไรล่ะสร้างประชาคม ASEAN ขึ้นมาในรอบแรกนะครับเมื่อห้าสิบหกปีที่แล้วนะครับแต่ว่าเอ่อหลายๆอย่างเนี่ยนะครับมันก็มีเรื่องที่ควรจะต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหมครับอย่างเช่นกรณีสถานการณ์ความไม่สงบนะครับที่เกิดขึ้นจากรัฐประหารในเมียนมาต่อเนื่องมาหลายปีนะครับ
ฮะ ฮะ
สองปีเศษละนะครับที่ความรุนแรงเนี่ยมันก็ไม่ได้บรรเทาเบาบางลงนะครับแล้วก็จริงๆตามโรดแมพที่เคยประกาศไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยเดือนสิงหาคมเนี่ยควรจะต้องมี การเลือกตั้งทั่วไปในเมียนมาแต่ว่า
อืม
ด้วยเหตุการณ์ความรุนแรงจากทั้งสองฝ่ายเนี่ยรัฐบาลทหารเมียนมาก็เลื่อนออกไปก่อนไม่มีกำหนดนะครับประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินต่อไปอีกหกเดือนนะครับ ความรุนแรงก็ยังคงเกิดขึ้นในขณะเดียวกันก็มีข่าวที่อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีบางส่วนนะครับอย่างเช่นมีการนิรโทษกรรมบาง ประเด็นนะครับมีการลดหย่อนผ่อนโทษจำคุกของคุณองซานซูจีในบางมิตินะครับแต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับได้รับอิสระนะครับเธอยังมีคดีที่ต้องดำเนินคดีต่อไปนะครับ
อืม
ในกัมพูชาเองนะครับเราก็เห็นการสืบทอดอำนาจประชาธิปไตยแบบจากพ่อสู่ลูกนะครับซึ่งหลายๆฝ่ายก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้นะครับ
อืม
ในประเทศไทยเองนะครับพรรคที่ได้รับการเลือกตั้งคะแนนเสียงมากที่สุดก็โอกาสที่จะได้จัดตั้งรัฐบาลก็น้อยมากตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายทางด้านการเมืองภายในแต่ละประเทศของ
อืม
ASEAN นะครับในขณะเดียวกันถ้ามองทั้งกลุ่มนะครับก็ยังมีความท้าทายอย่างเช่นการรับสมาชิกเพิ่มเข้ามาของติมอร์เลสเต้เนี่ยนะครับว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรนะครับสถาปัตยกรรมการรวมกลุ่มของ ASEAN จะเป็นอย่างไรเช่นเดียวกันนะครับกับ ASEAN ในท่ามกลาง การแข่งขันที่รุนแรงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนที่ก็มีสนามประลองกำลังกันอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับมหายุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกากับมหายุทธศาสตร์ Belt and Road ของจีนเนี่ยก็มาทับปะทะกันในบริเวณนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้วาระครบรอบ
อืม
ห้าสิบหก ปีปีนี้ของ ASEAN เองเนี่ยถูกจับตามากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็จริงๆแล้วที่เอาเรื่องนี้ขึ้นมาคุยกับคุณผู้ฟังตั้งแต่วันนี้เนี่ยเพราะว่า มันจะมีกิจกรรมเกิดขึ้นหลากหลายเลยครับทั้งในประเทศไทยทั้งในจาการ์ตาทั้งในมหาวิทยาลัยก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังท่านไหนสนใจอยากจะรับรู้ความเป็นไปต่างๆของ ASEAN เนี่ยเดี๋ยวรอสัปดาห์หน้ามา wrap up ให้ฟังแล้วก็อาจจะพลาดโอกาสได้เข้าไปร่วมเวทีนะครับเพราะว่า
อืม
ในเวทีของประเทศไทยเนี่ยนะครับกระทรวงการต่างประเทศนะครับกรม ASEAN แล้วก็สมาคม ASEAN ประเทศไทยเนี่ยก็มีการจัดงานวัน ASEAN นะครับแต่ว่าวัน ASEAN ของประเทศไทยเราเนี่ยเพื่อหลีกทางไม่ให้ไปทับซ้อนกับวัน ASEAN ที่จาการ์ตาเราก็เลยจัดตั้งแต่วันจันทร์ที่เจ็ดสิงหาคมนะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่เจ็ดสิงหาคมเนี่ยคุณผู้ฟังท่านไหนสนใจอยากจะติดตามนะครับช่วงเช้าก็จะเป็นพิธีการนะครับมีการเชิญธง ASEAN ขึ้นสู่ยอดเสานะครับโดยนักเรียนไทยนะครับแล้วก็มีการมอบรางวัลมีการ จัดเวทีตอบปัญหาสำหรับเด็กและเยาวชนนะครับ
อืม
ส่วนช่วงบ่ายนะครับก็จะเป็นเวทีเสวนาวิชาการเรื่อง ASEAN ซึ่งแน่นอนเรื่องหัวข้อก็ทันสมัยมากเลยนะครับก็คือ หัวข้อการเสวนาชื่อว่าบรรจบแห่งยุคสมัยการต่างประเทศไทยวิสัยทัศน์แห่ง ASEAN นะครับก็จะจัดตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาคุณผู้ฟังท่านไหนที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะ ชมถ่ายทอดสดได้นะครับผ่านทางเอ่อ Facebook นะครับของกระทรวงการต่างประเทศก็เข้าไปที่ Facebook แล้วก็พิมพ์กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยครับมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ
อืม
เวทีเสวนานี้นะครับก็นอกจากจะถ่ายทอดผ่านทาง Facebook Live ของกระทรวงการต่างประเทศแล้วเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศเขามี Facebook ที่เป็นอันที่เป็นชื่อเสียงของเขามานานนะครับนั่นก็คือ Facebook Live ของสถานีที่เรียกว่าวิทยุสรานรมนะครับก็เข้าไปที่
อืม
Facebook Live แล้วก็พิมพ์ชื่อภาษาไทยเลยครับวิทยุสรานรมนะครับวิทยากรก็จะมีคุณกวีจงกิจถาวรนะครับท่านเองก็เป็นสื่อมวลชนอาวุโสที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการต่างประเทศนะครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิตติพัฒน์ภูลขำนะครับท่านเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการแล้วก็วิเทศสัมพันธ์ของคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
อืม
ดอกเตอร์สุนทรชัยยินดีภูมินะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะครับแล้วก็ตัวผมเองนะครับปิติศรีแสงนามก็เข้ามาร่วม เป็นเป็นวิทยากรด้วยนะครับแล้วก็มีท่านอธิบดีกรม ASEAN เนี่ยเป็นผู้ดำเนินรายการ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นงานในประเทศไทยนะครับงานในประเทศไทยก็เกิดขึ้นตลอดทั้งวันของวันที่เจ็ดสิงหาคมครับ
อืม
วันที่แปดสิงหาคมเนี่ยก็จะเป็นงานของทางด้านสำนักเลขาธิการ ASEAN ละนะครับอันนี้สามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะครับที่เว็บไซต์ asean dot org นะครับ A S E A N จุดแล้วก็ org นะครับก็ตั้งแต่เช้าเลยนะครับก็จะมีการปาฐกถาโดยรองเลขาเอ้ยขอโทษนะครับโดย <coughs> เลขาธิการ ASEAN นะครับดร.ก้าวกึมฮอนนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมตลอดทั้งวันนะครับซึ่งก็สามารถติดตามได้ในโซเชียลมีเดียของ ASEAN ต่างๆนะครับที่กรุงจาการ์ตาตอนนี้เนี่ยก็มีการประดับธงแล้วนะครับห้าสิบหกปี ASEAN นะครับมีธงหนึ่งเป็นเรื่องราวของเศรษฐกิจนะครับ background ของความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจนี่ก็เป็น background ที่มาจาก landscape ของเมืองในในของกรุงเทพมหานครนะครับก็ไปอยู่บนธงห้าสิบหกปี ASEAN นะครับ
อืม
แล้วก็มีอีกธงหนึ่งนะครับเป็นธงในเรื่องของ จิตอาสานะครับก็พูดถึงเรื่องของการที่คน ASEAN เนี่ยน่าจะมีกิจกรรมเพื่อสังคมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อีกธงหนึ่งก็พูดถึงเรื่องของเกษตรกรพูดถึงภาคการผลิตต่างๆทั่วทั้ง ASEAN นะครับ ธีมของงาน ASEAN ปีนี้ที่จาการ์ตาเนี่ยก็จะล้อกันกับธีมของการที่อินโดนีเซียเป็นประธาน ASEAN นะครับนั่นก็คือ Epicentrum of Growth นะครับการที่มี ASEAN เป็นจุดศูนย์กลางของการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับศูนย์ ASEAN ศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองนะครับเราจัดงานสัปดาห์จุฬา ASEAN ต่อเนื่องกันมาปีนี้ก็เป็นปีที่สิบนะครับปีนี้เนี่ยศูนย์ ASEAN ศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ partner นะครับกับ ASEAN Foundation ที่ผมมาทำงานอยู่นะครับแล้วก็สถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนานะครับ ไอ ที ดี แล้วก็ภาคประชาสังคมนะครับ Right Livelihood College Bangkok นะครับเราจัดงานสัปดาห์จุฬา ASEAN ขึ้นแต่ว่าตามธรรมเนียมครับเพื่อเพื่อที่จะได้เชิญ นักวิชาการเพื่อที่ได้เชิญบุคลากรภาคเอกชนภาครัฐจากทั้งสิบประเทศ ASEAN แล้วก็ประเทศอื่นๆมาร่วมกิจกรรมด้วยได้เนี่ยเราก็เลยไม่จัดให้มันตรงกับวัน ASEAN เพราะว่าวันนั้นก็จะเชิญคนยากเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะจัดวันที่
ฮะ
สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคมนะครับ ท่านไหนที่สนใจกิจกรรมของศูนย์ ASEAN ศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยก็สามารถจะเข้าไปลงทะเบียนได้แล้วนะครับก็เข้าไปจองที่ได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ที่ Facebook นะครับ ASEAN Study Center จุฬาลงกรณ์ University นะครับซึ่ง งานของจุฬาที่จัดกันสามวันเนี่ยเราก็มีบริการอาหารกลางวันมีบริการอาหารว่างนะครับเต็มที่ตลอดทั้งสามวันแล้วก็มี การประชุมวิชาการมีปาฐกถาทั้งหมด สิบสอง session เต็มสามวันเลยครับ
อืมในหัวข้อที่เขาจะคุยกันเนี่ยครับอาจารย์เขายังเรื่องเรื่องเดิมของเขาที่เป็นแกนในการที่เขามารวมตัวกันคือเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยเขายังเน้นกันอยู่ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่เห็นว่าเรามีการแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมหรือสังคมอะไรเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยครับ
โอ้จริงๆจริงๆกิจกรรมนี้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะตั้งแต่เราจริงๆ
อืม
ASEAN มันเป็นความร่วมมือในทุกมิติและในทุกระดับนะครับแต่ว่าเพื่อขับเคลื่อนเนี่ยเราแยก ออกมาเป็นสามเสาหลักเสาหลักที่เรียกประชาคมสังคมวัฒนธรรม ASEAN เนี่ยนะครับก็ยังคงมีการสนับสนุนในกิจกรรมเหล่านี้อยู่นะครับเช่นเดียวกันนะครับใน ฐานะองค์การระหว่างประเทศที่ทำงานคู่ขนานกันกับสำนักเลขาธิการ ASEAN เนี่ยมูลนิธิ ASEAN เองก็เป็นองค์การระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นจากสิบผู้นำนะครับแล้วก็ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างเครือข่ายเยาวชนนะครับอย่างเมื่อวานนี้เองแล้วก็ตลอดสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยผมเองก็ ร่วมกิจกรรมหลายอย่างนะครับที่เป็นกิจการในการที่จะสร้างเครือข่ายของศิลปิน
อืม
สร้าง Visual Arts นะครับระหว่าง ศิลปิน ASEAN สิบประเทศกับศิลปินเกาหลีนะครับเราจัดเชียงใหม่ Residency นะครับเราจัดจาการ์ตา Residency นะครับพาศิลปินของทั้งสิบเอ็ดประเทศเนี่ยมาทำกิจกรรมร่วมกันตลอดเวลาหนึ่งเดือนนะครับเพื่อที่จะผลิตงานศิลปะและงานศิลปะเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเอามาจัดแสดงนะครับทั้งที่ศูนย์วัฒนธรรม
อืม
ASEAN ที่กรุงเทพศูนย์วัฒนธรรม ASEAN ที่ปูซานประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็งานที่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะนำมาประดับไว้ที่ ASEAN แกลเลอรี่ซึ่งเป็นการแสดงชุดงานศิลปะถาวรอยู่ที่สำนักเลขาธิการ ASEAN ที่จาการ์ตานะครับแล้วปีต่อๆไปเนี่ยเราก็จะจัดกิจกรรมลักษณะแบบนี้เรื่อยๆนะครับนอกจากกิจกรรมในเรื่องของการแลกเปลี่ยนศิลปินแล้วเนี่ยนะครับเรายังมีกิจกรรมในเรื่องของการ แลกเปลี่ยนเยาวชนด้วยนะครับตลอดสัปดาห์ที่แล้วทั้งสัปดาห์เนี่ยผมอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อที่จะพาเยาวชนจากสิบประเทศ ASEAN นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบคนเนี่ยมาเรียนหนังสือด้วยกันก่อน
อืม
ว่าถ้าจะเข้าถ้าเขาจะลงพื้นที่ในห้าประเทศ ASEAN เพื่อที่จะไปทำกิจกรรม Social Enterprises เนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างที่เขาต้องรู้นะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็แยกกลุ่มนะครับเด็กสิบกลุ่มนี้ให้เดินทางไปในห้าประเทศ ASEAN เพื่อไปทำงานกับภาคประชาสังคมในแต่ละประเทศ ASEAN จริงๆแล้วก็พัฒนาโครงการที่เป็นโครงการเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในห้าประเทศ ASEAN ขึ้นมาจริงๆนะครับ
อืม
กิจกรรมนี้ก็จะเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนที่แล้วกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาคมนี้ด้วยครับ
ครับก็เป็นเรื่องดีๆนะครับฮะ
ค่ะ ดู
อาจารย์ครับอย่างเด็กๆที่เขาจะได้มาเข้าร่วมกับโครงการนี้เขาทำไงก็ถึงจะได้มีโอกาสครับ
ก็แน่นอนนะครับติดตามได้นะครับในทุกโซเชียลมีเดียของ ASEAN Foundation นะครับจะเป็น Facebook จะเป็น Instagram จะเป็น Twitter จะเป็นเอ่อ TikTok นะครับใช้คำเดียวกันหมดเลยครับ ASEAN แล้วก็ Foundation เอ เอส อี เอ เอ็น ASEAN นะครับเว้นวรรค Foundation F O U N D A T I O N นะครับ ASEAN Foundation โดยสำหรับคำว่าเยาวชนตามคำจำกัดความของ ASEAN เนี่ยทั้งคุณสุชาติทั้งคุณวัชรินทร์ยังมีโอกาสนะครับเพราะว่าเราพูดถึงอายุตั้งแต่ สิบห้า ถึง สามสิบห้า ปีครับเพราะฉะนั้น
อ๋อโอเค
วัยรุ่นอย่างพวกเราเนี่ยยังทันครับ สามสิบห้า ปีครับ
สามสิบห้ายังทันอยู่นะครับ
โล่งใจ
โล่งใจโล่งใจ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์อย่างยิ่งเลยนะคะ
ครับ
ครับขอบพระคุณครับครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับ ASEAN ของเราก็เข้าสู่ปีที่ ห้าสิบหก แล้วครับ จะเป็น ห้าสิบเจ็ด ในปีหน้า แล้วก็วันนี้เวลาของ Good Morning ASEAN หมดลงแล้วนะครับ เราทั้งสามคนก็จะต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกับรายการของเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ หกโมงเช้าถึง เจ็ดโมงครึ่ง ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ